นะก็เข้าสู่ paper นะครับ ก็มีเป็นงบของ AAI นะครับ ในไตรมาส สาม ออกมา ก็ถือว่าภาพรวมๆนี่ ก็ดี year on year ค่อนข้างชัดเจนนะครับ แล้วก็ออกมา สองร้อยแปดสิบเก้า ล้านเนี่ยโต หนึ่งร้อยสี่สิบห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ลดลงนิดนึง Q on Q นะครับก็ตอนนี้ต้องถือว่าดีกว่าที่เราและตลาดคาดมากกว่า ยี่สิบเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ ภาพรวมๆก็ตรงนี้มาจากตัวรายได้อาหารสัตว์เลี้ยงเนี่ยโตได้ดีนะครับ ก็เพิ่มขึ้น สี่สิบ กว่าเปอร์เซ็นต์เลยนะครับ year on year แล้วก็ หกเปอร์เซ็นต์ Q on Q อันนี้ต้องบอกว่า Q on Q ก็จะมีผลกระทบของค่าเงินบาทด้วยนิดนึงนะครับ ก็ทำให้การเติบโตอะไรเดไม่ดูไม่ค่อยไม่ค่อยดีโดดเด่นมากนะครับ เพราะว่าเจอค่าเงินบาทไป อันนี้ก็สัดส่วนรายได้เนี่ยเกือบประมาณ เก้าสิบสามเปอร์เซ็นต์เนี่ยเป็น ยู เอส ดอลลาร์นะครับ แล้วต้นทุนเป็นแค่ ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ก็ทำให้ตอนนี้ก็โดนเอฟเฟกในเรื่องของค่าเงิน และเชื่อว่าในเรื่องของ ไตรมาสสี่ค่าเงินก็ยังถือว่าแข็งกว่าไตรมาสสามอยู่เนี่ยก็น่าจะมีผลกระทบเข้ามาต่อเนื่องบ้างนะครับ แล้วก็ธุรกิจ Human Food เนี่ยก็รายได้ก็เพิ่มขึ้นนะครับ แต่ก็โตน้อยกว่าทางสัตว์เลี้ยงนะครับ อันนี้ก็เลยเป็นประเด็นที่ตัวสัตว์เลี้ยงก็ยังโตได้ดีกว่า Margin เนี่ยเพิ่มขึ้น year on year นะครับเป็น สิบเก้าจุดหนึ่งเปอร์เซ็นต์แต่ก็ลดลง Q on Q ก็ด้วยเอฟเฟกค่าเงินบาทด้วยส่วนหนึ่งนะครับ ส่วน คิว สี่ เนี่ยก็ต้องยอมรับว่ารายได้น่าจะเติบโต year on year ได้ต่อเนื่องเพราะปีที่แล้วก็มีปัญหาเรื่อง stocking ต่างๆเนี่ยแต่อันนี้ก็คลี่คลายไปหมดแล้ว แต่ว่า Q on Q ก็หลักๆก็จะเป็นเรื่องของค่าเงินบาทนะครับ แล้วก็น่าจะน่าจะทำให้ภาพรวมๆเนี่ยดูแย่ลงนะครับ ก็อาจจะลงนิดหน่อยไม่ได้ลงเยอะนะครับ ยังไงธุรกิจอาหารสัตว์ก็ยังเป็นธุรกิจที่ไปได้ต่อค่อนข้างดีนะครับก็การส่งออกอย่างที่เราเห็นของ export ของประเทศเนี่ยอันนี้ก็เป็น sector หนึ่งที่เติบโตได้ดีของปีนี้ และเชื่อว่าปีหน้าจะไปได้ต่อนะครับ ก็ยังแนะนำซื้อนะครับราคาเป้าหมายอยู่ที่ แปดจุดห้า บาทสำหรับ AAI นะครับ อีกตัวเป็น CPAXT นะครับออกมาเนี่ยกำไรไตรมาสสามออกมาที่เกือบเกือบ สองพัน ล้านนะครับ ก็ดีขึ้นทั้ง year ดีขึ้น year on year ประมาณ สิบหกเปอร์เซ็นต์แต่ว่าลดลง สิบเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับ ก็ดีกว่าที่เราคาดประมาณ หกเปอร์เซ็นต์นะครับ แต่ว่าแย่กว่าตลาดคาด เจ็ดเปอร์เซ็นต์รายได้เนี่ยบวกได้นะครับ แล้วก็หลักๆเนี่ยจะมาจากธุรกิจขายส่งนะครับ ธุรกิจขายส่งเนี่ยบวก ห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ same store sales เนี่ยก็บวกได้ หนึ่งจุดห้า อันนี้อาจจะโตลดลงเล็กน้อย Q on Q นะครับ เรื่องของ same store sales แต่ว่า margin เองก็บวกมาได้จากอาหารสดที่เพิ่มขึ้นนะครับ ส่วนขายปลีกเนี่ยก็โตน้อยกว่าโตที่ สามจุดห้าเปอร์เซ็นต์แล้วก็ same store sales เนี่ยดีขึ้นนิดนึงเป็น สองจุดสาม นะครับ margin ก็ดีขึ้นเหมือนกันประมาณ เจ็ดสิบ basis point เช่นกันคล้ายๆกับขายส่งก็เรื่องของการปรับโฟกัสมาที่อาหารสดนี่แหละครับก็เป็นประเด็นที่ทำให้ปีนี้ margin สามารถปรับขึ้นมาได้ ก็ประมาณสัก สองร้อย bip แล้วนะครับในช่วงปีนี้ เพราะว่าเรื่องของโฟกัสไปอาหารสดนี่ทำให้ margin เนี่ยดีขึ้น แล้วก็น่าจะน่าจะเป็นเทรนด์ที่ทำต่อเนื่องไปเพิ่มขึ้นนะครับตัวนี้เราก็เชื่อว่าไตรมาสที่สี่เนี่ยมันจะยังดีต่อเนื่องเพราะว่าปกติไตรมาสสี่ก็จะเป็น high season ของธุรกิจนี้อยู่แล้วนะครับก็จะมีเรื่องของ festival ต่างๆ มีเรื่องท่องเที่ยวด้วย ภาพรวมๆก็เลยทำให้ตัว CPAXT เนี่ยน่าจะไปได้ต่อค่อนข้างดี ก็ยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายราคาที่เดิมที่ สามสิบหก บาทครับ อีกตัวเป็น CK นะครับเพราะว่าพอดีเมื่อวานเห็นมีนักลงทุนถามเข้ามาด้วยเหมือนกันก็เลยมี preview นะครับสำหรับไตรมาสที่สามเนี่ยคาดว่ากำไรจะอยู่ประมาณ แปดร้อยแปดสิบแปด ล้านนะครับก็จะดีขึ้นเยอะเลยนะครับทั้ง year on year แล้วก็ Q on Q นะครับกำไรที่ดีเนี่ยหลักๆเลยคือมาจากเรื่องของส่วนแบ่งรายได้ของลูกๆนะครับไม่ว่าจะเป็น bem CKP นะครับแล้วก็มีปันผลของ Thai Tap Water ด้วยนะครับคาดว่าตัว bem เนี่ยจะเป็นตัวหลักเลยเพราะว่ากำไรเนี่ยน่าจะเข้าเป็น High Season ในไตรมาสที่สามเนี่ยน่าจะทำให้ส่วนแบ่งกำไรเนี่ยเข้ามาได้ดีส่วนเรื่องของก่อสร้างของ CK เองเนี่ยก็เชื่อว่าจะโตประมาณสัก ห้าเปอร์เซ็นต์ year on year แล้วก็ หนึ่งเปอร์เซ็นต์ Q on Q นะครับอันนี้อาจจะยังไม่ได้มีอะไรมากเพราะว่าเรื่องของโครงการเก่าๆมันเริ่มหมดลงนะครับแล้วก็โครงการใหม่ๆนี่อาจจะยังเข้ามาได้ไม่เต็มที่มากนักนะครับก็ต้องรออย่างที่เรียนไปเมื่อวานว่าเรื่องของโครงการต่างๆน่าจะเริ่มเข้ามาเนี่ยเห็นในช่วงต้นปีหน้ามากกว่านะครับก็ด้วยงบของรัฐบาลที่ผ่านมาแล้วปีหกแปดเนี่ยก็น่าจะเริ่มตอนนี้คงศึกษาแล้วก็เดี๋ยวจะเริ่มมีประมูลเริ่มอะไรต่างๆก็คงเห็นชัดมากขึ้นปีหน้าที่เรียนก็ backlog เนี่ยยังสูงมากกว่า สองแสน ล้านนะครับก็เป็นตัวสำคัญที่ทำให้ CK เนี่ยเราก็ยังเชื่อว่าเป็นตัวที่มันไปได้เรื่อยๆของมันอยู่ในส่วนหนึ่งแล้วก็ถ้ามีโครงการใหม่ๆเข้ามาเนี่ยก็จะ add เข้าไปจากนี้อีก สองแสน กว่าล้านนี่ก็จะรวมโครงการของ bem ไปบ้างแล้วนะครับไม่ว่าจะเป็น Double Deck นะครับหรือส่วนต่อขยายต่างๆอันนี้ก็ถือว่าถือว่าภาพรวมๆ CK ก็มี Fundamental ที่ค่อนข้างแข็งนะครับไตรมาสที่สี่เนี่ยกำไรอาจจะลดลง Q on Q แล้วก็แต่ว่ายังไงก็ยังโต year on year นะครับที่ลง Q on Q เพราะว่าจะไม่มีปันผลจาก Thai Tap Water เหมือนไตรมาสสามก็จะเป็นแค่ตรงนั้นแต่ Operation รวมๆก็ยังถือว่าไปได้ต่อนะครับยังแนะนำซื้อนะครับเป้าหมายราคา ยี่สิบหกจุดห้า บาทแล้วก็เชื่อว่า CK ก็เป็นตอนนี้เป็น top pick ของเราในกลุ่มนะครับแล้วก็อย่างที่เรียนคือถ้ามองยาวๆเนี่ยยังไงรับเหมาเนี่ยน่าจะมาได้ค่อนข้างดีในช่วงต้นปีหน้าเป็นต้นไป